ชมน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับ น้องแมวมาเล่นกันนะครับผม ชมวิวครับผมมาชมวิวนะครับผมกับน้องแมวนะนอนเล่นชมบรรยากาศนะครับผม น้องแมวน่ารักน่ารักนะครับ เลี้ยงน้องนะครับน้องปื๊ดมาเลี้ยงน้อง เออนั่นแหละเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องครับผม เลี้ยงน้องน่ารักมาก น้องแมวเลี้ยงน้องโอ้ยอย่ามาใกล้สิอย่าทำสิครับเดี๋ยวล้มนะครับผมไปเลี้ยงน้องไป เออไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงน้องอืมสงสัยจริงๆเลยเนี่ย ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเดินเบียดกันโอ้ยหนอ ไปดูดิน้องนอนอยู่นู้นเนาะตัวเองทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ ฮะ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ไปไปนอนกับน้องไป ฮะ ไปนอนกับน้องเร็ว อืม น่ารักมากน้องแมวเลี้ยงน้อง แสนรู้ยังไม่พอยังมาเลี้ยงน้องอีกนะครับผมต้องนอนเฝ้าน้องนะครับ ต้องนอนเฝ้าน้อง น่ารักมากเลยน้องปื๊ดเลี้ยงน้องนะครับผม น้องแมวแสนรู้นะครับผม แสนรู้ยังไม่พอนะครับเลี้ยงน้องอีกนะครับผมรู้จักเลี้ยงน้องนะครับมาเฝ้าน้องนะครับผม มาแล้วน้องไปแล้วนะครับ โน่นนะครับผม น้องกาฟิลนะครับน้องเขาชื่อน้องกาฟิลนะครับพี่ชื่อปื๊ดนะครับผม พี่ชื่อปื๊ดน้องชื่อกาฟิล เล่นน้องแล้วเล่นกับน้องแล้วเล่นกับน้องแล้ว เล่นกับน้องแล้ว น่ารักมากๆเลย จะเล่นกับจะเล่นจะเล่นแน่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 จะเล่นครับจะเล่น จะเล่นครับจะเล่น จะเล่นกับน้องน้องไม่เอานะครับน้องไม่เอานะครับแหม น้องไม่เอานะครับ น้องไม่เอาครับผมน้องไม่เอา นี่ชอบเล่นนะครับผมชอบเล่นนะครับผม เอออนอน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  นอนเฝ้าน้องอยู่นั่นแหละอืม น้องก็ไม่เล่นนะครับผม
ขึ้นบนแล้วปึ๊บนอนบน
น้องแมวเลี้ยงน้อง ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ <coughs> อยากเล่นละจะเล่นละจะเล่นละเดินเข้าไปหาพี่แล้ว เดินเข้าไปหาพี่แล้วนะครับ ครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอ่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 ะ เอ๊บนี่นี่ ขนฟูเลย ขนฟูเลยเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นแล้ว ขนฟูเลย น่ารักมากๆเลย <laughs> นอนติดพื้นเลยนอนต้องเอาคางติดพื้นด้วยนะ ไม่เหมือนพี่ปื๊ด นอนนี่ต้องเอาคางติดพื้น นะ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  ชอบไปกวนน้องอยู่เรื่อยเลย เรียกน้องดีๆสิครับ เลี้ยงน้องดีๆสิครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจน้องแมวนะครับ น้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผมทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ น่ารักมาก น้องกาฟิลกับน้องปื๊ดนะครับผม กาฟิลกับน้องปื๊ด น่ารักมากครับอ่ะนอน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 เออนั่นแหละนอนตรงนั้นแหละ พี่นอนบนน้องนอนล่าง นอนตรงนั้นแหละ น่ารักมาก น่ารักจริงๆเลย มาตามแล้วมาตามแล้ว